สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดากระป๋องสีชมพูครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะอยากจะสดชื่นก็เข้าไปที่เซเว่นเปิดตู้ฮะไปลองได้เลยสำหรับสิงห์เลมอนโซดานะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจนะฮะยังวุ่นวายเรื่องของกัลลาเกอร์ไม่หมดนะฮะก็โรมาโนรายงานว่าแอตมาดริดเนี่ยกำลังรอการตัดสินใจของกัลลาเกอร์ซึ่งคาดว่าจะรู้กันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ยังไม่มีไฟเขียวจากฝั่งของนักเตะจนถึงตอนนี้ครับแต่การพูดคุยจะยังดำเนินต่อไป ขณะที่ Sky Sports ก็บอกว่ากัลลาเกอร์ไม่ปิดโอกาสที่จะตอบรับสัญญาระยะยาวกับเชลซีความต้องการของกัลลาเกอร์คือการอยู่ต่อกับเชลซีครับ และเซ็นสัญญาระยะยาวมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าข้อเสนอที่เชลซียื่นมาให้เนี่ยยังไม่อยู่ในเงื่อนไขที่จะตอบตกลง ขณะเดียวกันครับนิซาคิซิล่าบอกว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าทางคอนอร์ กัลลาเกอร์เนี่ยจะยอมเซ็นสัญญากับพวกเขาหรือไม่ นอกจากนี้เดอะแอตเลติกก็บอกว่ารายละเอียดค่าเหนื่อยที่กัลลาเกอร์ปฏิเสธไปเนี่ยค่าเหนื่อยของเขาอาจจะอยู่สูงระดับเดียวกันกับที่เอนโซและไกเซโดได้รับ อ้างอิงจากผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับค่าเหนื่อยของสโมสร ขณะเดียวกันนิซาคิเซล่าจาก Evening Standard ก็บอกว่าจุดยืนของกัลลาเกอร์กับเชลซียังคงเหมือนเดิมครับนั่นคือ ถ้ามีสัญญาฉบับใหม่ที่เหมาะสมยื่นเข้ามาเขาเต็มใจที่จะอยู่ต่ออย่างแน่นอน เขายังคงรักสโมสรเหมือนเดิมครับและเชื่อว่าจะเอาตัวรอดได้ภายใต้การคุมทีมของ ทางเอนโซมาเรสกา ขณะที่อเล็กซ์ครูครับอันนี้ตีไว้เป็นลือฮะบอกว่าข่าวด่วนก็คือเชลซีเนี่ยได้ให้กัลลาเกอร์ออกจากทีมชุดใหญ่โดยเชลซีได้แจ้งกัลลาเกอร์ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกซ้อมชุดใหญ่กับทีมเมื่อกลับจากสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ตีไว้เป็นลือก่อนนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ ขณะเดียวกันครับก็ นิซาคิซิล่ารายงานบอกว่าเชลซีเนี่ย จะพูดคุยเพิ่มเติมกับกัลลาเกอร์ในวันนี้ครับพวกเขาไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งเนื่องจาก กับนักเตะนะครับที่มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับสโมสรและยังทราบว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะรอคำตอบจนถึงสุดสัปดาห์นี้เท่านั้นสัญญาอยู่ที่สองปีบวกออปชั่นอีกหนึ่งปีครับที่เชลซียื่นให้ยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจานะครับ ขณะเดียวกันครับริชเจมออกมาพูดถึงเอนโซมาเรสกาครับเขาบอกว่าเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เขามา ทั้งไอเดียของเขาและสิ่งที่เขาอยากจะทำนั้นชัดเจนมากมันขึ้นอยู่กับเวลาและว่าพวกเราเนี่ยสามารถทำมันได้ตอนไหนจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเป็นทีมที่ดีที่สุดได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของฟิลิปยอร์เกนเซนครับประตูคนใหม่ครับบอกว่าการแข่งขันมันดีเสมอครับผมมาที่นี่เพื่อสู้กับเขาและจากนั้นเนี่ยคนที่เลือกก็คือผู้จัดการทีมผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายผู้จัดการทีมจะตัดสินใจเองว่าใครจะได้ลงเล่นทุกคนต้อนรับผมดีมากๆครับโรเบิร์ตซานเชสก็เช่นกันเขาดูเป็นคนที่ดีมากเป็นคนฝึกซ้อมได้ดีและผมคิดว่าเราจะสู้กันได้ดีมันจะเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นระหว่างเราสองคนนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีภาพของนิโคลัสแจ็กสันกลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ็บข้อเท้านะฮะ นอกจากนี้ครับรายงานตีไว้เป็นลือครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเชลซีกำลังเจรจาขั้นสูงกับบริษัทผลิตยางรถยนต์ จากประเทศจีนครับและยังไม่ได้ยืนยันถึงเรื่องของสปอนเซอร์มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นบริษัทที่ชื่อว่าไส้หลุนทรายหรือว่าหลิงหลงนะครับอันนี้ตีไว้ลือก่อนเลยนะฮะ เดียเลติกครับรายงานบอกว่าค่าเหนื่อยของคินแอนดรูสบรีฮอลถูกพิจารณาว่าน้อยกว่าเอนโซและไกเซโดนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานบอกว่านักเตะที่มีสถิติวางบอลยาวสำเร็จที่สุดในบรรดาผู้เล่น outfield ใน Premier League ในสองฤดูกาลหลังสุดนะครับ คือนับเฉพาะคนที่วางบอล สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอันดับหนึ่งโรดี้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองเอนโซครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก แล้วก็อันดับสามไกเซโด เจ็ดสิบจุดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นสองผู้เล่นที่วางบอลยาวได้ดีนะฮะ ขณะที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่ายูเวนตุสกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับโบรย่า นะมาเป็นตัวสำรองเพื่อสนับสนุนดูซานวลาโฮวิชนะครับก็ถือว่าดีนะแต่ผมเชื่อว่า ค่าตัวที่เราตั้งไว้กับที่ยูเวนตุสจะจ่ายนี่คนละเรื่องแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ก็ Official ยืนยันว่าอังเดรซันโตสครับย้ายไปร่วมทีมสตาร์บุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัว ขณะเดียวกันมีรายงานว่าฟิออเรนติน่าเป็นทีมล่าสุดที่สนใจเกป้าครับและต้องการเจรจากับทางเชลซี นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยใกล้จะปิดดีลโจนาธานทาแล้วนะครับ ก็ โจนาธานทาเนี่ยดูเหมือนก่อนนี้ดีลจะล่มนะแต่ว่าสุดท้ายเหมือนเลเวอร์ก็จะปล่อยจนได้ก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านยูโรครับบวกออปชั่นออกไปอีกห้าล้านยูโรนะครับก็ถือว่าค่าตัวไม่แพงนะก็สไตล์ของบาเยิร์นก็เหมือนเดิมครับแม่ก็ยังดึงนักเตะจากเรียกว่าลีกของตัวเองนะฮะแบบไม่ต้องปรับตัวใดๆทั้งสิ้น นะฮะ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็มี ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของ เอ่อการซื้อขายนะครับก็มีรายงานอันนี้ตีไว้เป็นลือนะฮะโอ้จากอาร์สครับในสเปนบอกว่ากัลลาเกอร์เนี่ยต้องการที่จะอยู่ในลอนดอนต่อไปครับแต่แอตเลติโกมาดริดก็เชื่อว่าจะสามารถปิดดีลได้นะครับ นอกจากนี้นะก็มีรายงานว่าออริโอโรเมรูเนี่ย here we go กับการย้ายไปอยู่กับจิโรนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่เลอปารีเซียงสื่อในฝรั่งเศสครับบอกว่าคาดว่าชาบี้ซิมงอ่ะจะอยู่ที่ไลป์ซิกในต้นสัปดาห์หน้าเพื่อกลับมาอยู่กับสโมสรแบบถาวรครับก็เตรียมจะย้ายกลับมาก่อนนี้เป็นยืมตัวนะฮะเขาอาจจะหรืออาจจะเป็นการยืมตัวก็ได้ครับบางสื่อบอกว่าเป็นการยืมตัวแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ อ่ะที่เหลือก็ดูแล้ว อ่าฟลอเรนเพทเทนเบิร์กว่าเวสต์แฮมเนี่ย นะฮะดูเหมือนว่าจะได้ของดีฮะตกลงกับดอร์ทมุนด์นะฮะในดีลของนิคลาสฟูลครุกครับยี่สิบหกล้านยูโรบวกออปชั่นอีกสี่ล้านยูโรสัญญาจะเซ็นกันจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะนิคลาสฟูลครุกครับกับทาง เวสต์แฮมจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะก็นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ